หนึ่งสอง
พี่เดี๋ยวเจ็บจักแร้
อ๋อเจ็บจักแร้อ๋อลืมฉีดยามา
ไปฉี ดยา
ฉีดยามาหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ยก
อ๋อเออ
ลำบากลำบน
ใส่ก็ยาก เข้าก็ยากออกก็ยากเนาะ เฮ้ย
เขาเรียกว่าฝันเป็นจริง
ฝันเป็นจริงเนาะ
ได้เป็นนางเงือกใส่หางนางเงือกแล้วก็ท้องจริงไง มา พี่อิง
เดี๋ยวพี่เฟิร์นทักทายคนในกล้องก่อน
อ๋อไม่ทัก
ไม่ทักเลยเหรอ
ใช่
นี่เราเปิดคลิปที่นี่นะ
อ้าวเหรอ ไม่ก็คือตื่นเต้นเพราะว่าจะได้ใส่หางนางเงือกนี่เขาเรียกว่า
หรอแล้ววันนี้เรามาทำอะไรอ่ะ
ตำนานนางเงือกท้องคลอดลูกมาแล้วกลับมาแล้วแล้วนี่ของจริงไง
กลับมาแล้ว เราก็เลยจะมาใส่หางนางเงือก
ใช่
แต่เราอยากหาหาดทรายจริงๆเราเลยมาที่จังหวัดระยองนะครับ
ใช่ ใช่ก็คือ
ที่หาดแม่ลำพึง
มันมีประวัตินิดนึงนะอย่างช่อง 108Life เนี่ยถ้าใครแบบว่านั่งใส่ไปด้วยนะ
นั่งใส่ไปด้วยนั่งไปเลยนั่งไปเลย
ถ้า จะรู้ว่ายอดวิวเยอะที่สุดของเราอ่ะคือคลิป แม่ นางเงือกท้องคลอดลูก
ใช่ไออันที่หลายๆสิบล้านวิวคืออันนี้มันเป็นที่มาของการที่พี่เฟิร์นใส่หางนางเงือกด้วยเราก็เลยคิดว่าน่าจะทำในสิ่งที่มันเป็นจริงด้วยนั่นก็คือตอนนี้พี่เฟิร์นท้องแล้วเนาะก็เลยกล่าวว่าก็มาใส่หางนางเงือกสิ
ใช่ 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 คือมัน relate กันไงเป็นนางเงือกใช่ป่ะแล้วตอนนี้ท้องจริง
ท้องจริง
ความคิดตอนที่พี่ทำเป็นท้องปลอมๆอ่ะพี่อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าพี่ท้องแล้วพี่ใส่หางนางเงือกอ่ะมันจะเป็นยังไงมันจะเหนื่อยไหมมันจะใส่ยากหรือเปล่า
ครับครับ
หรือว่ายังไงอะไรอย่างงี้
ซึ่งใส่ได้ไหมฮะ
แต่ว่าบอกก่อนนะ
ติดพุงไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ติดพุงไหม
แต่จริงๆอะพี่อิงเขาน่าจะรู้อยู่นะ <laughs> ตอนพี่อิงใส่หางอะ
ไม่แต่ว่า น้องๆครับพี่เจออะไรบางอย่างครับผม
เจอนะครับ
ชั้นไขมันพี่เฟิร์น
ไม่ใช่ คนผอมมันก็มีทางนั้นแหละ
<laughs> หยอกหยอกอัน
เอาจริงตั้งแต่ท้องอะพี่สงสารใครปะ
สงสารใคร
พี่ไม่สงสารแม่พี่นะพี่สงสารพี่อิงอะเพราะพี่อิงท้องมัน พี่อิงใช้ชีวิตลำบากเนาะ
ไม่แต่พี่ไม่ต้องระวังอะไรมากไง
อ๋อจริง
ใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่มันงอตัวไม่ได้
เหมือนเท้าพี่เฟิร์นเขาใหญ่ขึ้นด้วยช่วงนี้
ใช่ใช่ใช่เท้า
คือเหมือนเท้ามันบวมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ได้แค่นี้ได้ไหม
ใส่แค่นี้แหละใส่แค่นี้แหละ
คือตอนนี้ทุกคน
เราเอาถ่ายภาพ
ตอนนี้เราท้อง6 เดือนแล้วอะ คือเท้ามันเริ่มบวมนะทุกคนอาจจะคิดว่าแบบอยากให้พี่เฟิร์นแบบว่าว่ายน้ำด้วยซึ่ง
มันไม่ไหวเนาะ
จริงๆจริงๆอยากว่ายมากเลยนะแต่ว่าไม่ใช่ว่ายไม่ได้เพราะว่าพี่เนี่ยมีภาวะรกเกาะต่ำพอรกเกาะต่ำปุ๊บคุณหมอห้ามให้ออกกำลังกาย
กลัวลื่นไง ยกขาหน่อย อร่อยนะครับทรายที่นี่อร่อย เดี๋ยวพี่ช่วยอุ้มอย่างนี้แล้วก็หนึ่งสอง
พี่เดี๋ยวเจ็บจักแร้
อ๋อเจ็บจักแร้อ๋อลืมฉีดยามา
ไปฉี ดยา
ฉีดยามา
เดี๋ยวพี่ยก
หนึ่ง อ๋อ
ลำบากลำบน
ใส่ก็ยาก เข้าก็ยากออกก็ยากเนาะ เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
เอามือเท้าหลัง
เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะนี่ขนาดท้องยังไม่ได้แบบ แก่นักนะ นี่แบบว่า 6 เดือนนะทุกคนถ้าเกิดว่า 7-8 เดือนนี่ตอนแรกคิดว่าจะมาถ่ายประมาณ8 เดือนอะถ้าทางจะไม่ไหวว่ะ แต่พี่แบบ ตายแล้วตอนที่พี่อิงเขาใส่หางนางเงือกเขาจะเป็นขนาดไหนทุกคนเป็นไงทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยที่ใส่หางนางเงือกแล้วแบบเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่านะ
ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะฮะ7 โมงตรงพอดีเลย
ใช่
7 โมงตรง
เขาเรียกว่าฝันเป็นจริง
<laughs> ฝันเป็นจริงเนาะ
ได้เป็นนางเงือกใส่หางนางเงือกแล้วก็ท้องจริงไง
สวยเลยนะ
นี่เลิศเลยปะ
สวยเลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันที่โรงแรมอีกทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเริ่มเยอะแล้ว
ไม่แต่ก่อนไปเล่าอะไรให้ฟังไหม
อ๋อเหรออยากเล่า
อันนี้เรามาหาดแม่ลำพึงใช่ปะคือนอกจากว่าเราจะมาถ่ายนางเงือกวันนี้นะแล้วจริงๆแล้วหาดแม่ลำพึงเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับคลิปของคลิปเราอีกอันนึงนะ
คือ
ขุดเจอ LOL อ่ะเรามาทำที่นี่นะทุกคน
อ๋อที่เรามาเจอแบบ LOL เพียบเลยเป็นลูก LOL แบบไม่รู้กี่ลูกในทราย
ใช่ใช่ใช่มันสนุกอ่ะคลิปนั้นมันก็สนุกดีนะเพราะพี่ก็ชอบ LOL มากใช่ปะแล้วมันแบบได้เล่นขุดทรายอะไรเงี้ยก็สนุกดีไง
ว้าวฮะว้าว
วันนี้คือเราแบบว่าได้มา moment แบบที่ตรงนั้นเดิมเฮ้ยนี่กล้องหางมันเหมือนมากเลยอ่ะทุกคน
หางเหมือนปะ
หางเหมือนมาก
เหมือนจริงเนาะคือวันนี้จริง ๆ แล้วอ่ะพวกพี่สองคนอ่ะตั้งใจจะมาถ่ายรูปที่ทะเลก็เพื่อจะเก็บภาพความทรงจำตอนที่พี่เฟิร์นท้องอย่างนี้แล้วก็ใส่ชุดหางนางเงือกอย่างนี้เพราะว่า
เสียอย่างหนึ่งนะ
เสียว่า
น่าจะเอาหางหางมาให้พี่อิงเป็นพ่อนางเงือกอ่ะ
ไม่เป็นไรมั้ง
อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> น่าเกลียด
อิงเป็นพระอภัยมณีหรือไง
พี่ว่าเราต้องมีความเป็นพ่อได้แล้วนะครับตอนนี้
ก็ได้ลูกจะได้แบบว่าให้พ่อมีเอ้ยวันหลังดีกว่า
สงสารลูกพวกเราอ่ะที่จะต้องมาเห็นพี่เป็นนางเงือกบ้างเป็นอะไรอย่างนี้บ้าง
เอาลูกชอบไง
เดี๋ยวเราจะถ่ายเหมือนคล้ายๆพรีเวดดิ้งอะครับทุกคนก็คือแบบเก็บภาพความทรงจำไว้ เพื่อว่าลูกสาวเราเกิดขึ้นมาเขาโตแล้วก็จะได้เห็น
เดี๋ยวจะมีตัวจิ๋วๆมาใส่หางนางเงือกอีกรอบหนึ่ง
ได้โอเค ถอดแล้วนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวพี่พิงหลังเอาไว้ให้ โอเค
พี่อิงสะบัดทรายให้หน่อยได้ปะ
โอเคได้ครับเดี๋ยวพี่สะบัดเองฮะพี่เฟิร์นค่อยๆลุก
ฮึบ
นี่เวลาอุ้มสองคนเลย two in one
เหรอ เออใช่ใช่เหมือนอุ้มแม่เลยอุ้มลูกด้วย โอ้ย
โอ้ย โทษทีเอ้า
สะบัดเขาไปสะบัดที่อื่นพี่สะบัดเขาตัว เดี๋ยวแล้ว อีก นี่เลย
พี่ว่าเราต้องมีความเป็นพ่อได้แล้วนะครับตอนนี้
อันเนี้ยเราไม่ได้ลงทะเลจริงกลัวแบบว่าไปเจอแมงกะพรุนเลยที่ทะเลอย่างเงี้ย
ครับ
คนท้องตอนนี้ก็คือห้ามเป็นอะไรอย่างเงี้ยเกิด
ห้ามเสี่ยง
ห้ามเสี่ยงเดี๋ยวเราจะไปเล่นต่อที่โรงแรมทุกคน
คราวนี้เรามาที่โรงแรม Holiday Inn Express มาบตาพุดระยองนะครับคือถือว่าเป็นโรงแรมที่ดีมาก
หลับสบายมาก
หลับดีมากแล้วอาหารอร่อยมากห้องสวยมากสระว่ายน้ำสวยมากครับผม
อาหารอร่อย ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะไปเล่นที่นั่นเพราะว่าที่นั่นอ่ะสระเขาอ่ะก็คือจะสะอาดไง
ใช่ใช่ใช่ก็คุณพ่อคุณแม่คนไหนนะครับที่แบบเข้ามาเที่ยวตัวเมืองระยองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่หรือว่าแบบบางคนคุณพ่อทำงานอยู่ระยองแล้วก็พาคุณลูกคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยมา
ก็เข้าไปที่นี่ได้ ใช่เดี๋ยวมีคิสรูมด้วยเผื่อแบบฝากให้คุณแม่ฝากมาเล่นกับลูกในที่โรงแรมได้
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่เป็นโรงแรมที่เขาเรียกว่าเป็นมิตรกับเด็กด้วยเป็น family เนาะ
คุณพ่อไปธุระได้ใช่ ใช่โอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถกลับกันนะครับผม
กลับดีกว่าถามว่าใช้ชีวิตลำบากขึ้นไหมหรอ6 เดือน สำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่าเวลาก้มเวลาอะไรเงี้ยมันก็แบบค้ำพุงแล้วแบบเดี๋ยวนี้เวลานอนนะมันก็คืออึดอัดบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็หอบอ่ะเฮ้ยทุกคนเป็นครั้งแรกใช่ไหมว่าพี่อ่ะมองไม่เห็นเท้าตัวเองทุกคน
อ๋อเพราะว่าพุงบัง
พี่ก็เลยตื่นเต้น
ท้องบัง
พี่ก็เลยเรียกพี่อิงว่าพี่อิงพี่อ่ะมองไม่เห็นเท้าตัวเองแล้ว
อ่า อ่า
แล้วพี่เขาก็ตอบพี่ว่าไม่เห็นแปลกอะไรเลยอิงไม่เห็นมาเป็น10 ปีแล้ว
พี่ไม่เห็นนานแล้วฮะ
พี่ก็เลย
มันก็เกินไปนะ10ปีนะ
สงสารพี่อิงอ่ะพี่อิงไม่เคยเห็นเท้าตัวเองเลยอ่ะ
พี่ เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมแล้วแต่ความแบบอร่อยของอาหาร
แต่จริงๆพี่อิงอ่ะเขามีคลิปนะแต่ไม่รู้เขาจะสำเร็จหรือเปล่าทุกคน
อืม อ่า
พอเขาบอกว่าเขาจะลดความอ้วน30 โลก่อนที่ลูกพี่จะคลอดซึ่งตอนนี้เหลืออีกแค่3
อ่า อ่า
เดือน
เดือน10 โล
<laughs> ได้หรือเปล่าพี่อิง
ไม่ต้องมาเป็นกำลังใจให้พี่หรอก
เพราะมันจำไม่ได้
ค่อยๆเดินไปนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันจะมีบันไดขึ้นด้วยก็อาจจะต้องแบบ
ใช่ใช่ ใช่
ระวังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะวันนี้เรามาอากาศมันเย็นอยู่เหมือนกันนะ
ทำไมอากาศเย็นฮะกลับมาหนาวเหรอครับผม
ก็มกราก็ยังเป็นหน้าหนาวอยู่
เวลาเดินขึ้นบันไดเนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่าบันไดที่นี่ก็ชันอยู่เหมือนกันแต่ว่า
ชันอยู่
พี่เฟิร์นก็จะค่อยๆขึ้นทีละก้าวนะครับผมขออนุญาตด้วยนะครับ โอเค
มีมดนะทุกคน
ขึ้นก้าวนี้นะฮะ ขึ้นก้าวนี้แล้วขึ้นก้าวนี้
แล้วก็ขึ้น
โอเคเดี๋ยวเรากลับไปเจอที่โรงแรมกันครับผม
โอเคเราก็มาที่สระว่ายน้ำโรงแรมด้วยนะซึ่งอยากจะบอกว่าตรงนี้เหมาะกับพี่มากเลยทุกคนเพราะว่าเป็นสระสำหรับเด็กทุกคนมัน เนี่ยมันแค่เท่านี้เองอ่ะ 0.15 เมตรอ่ะ เนี่ยไม่ถึงฟุตเลยพี่
นี่
อ่ะดู
ก็เรียกได้ว่า15 เซนวะ
เอา
น้ำหนาวตอนแรกนึกว่าอยู่ระยองที่ไหนได้เพชรบูรณ์
น้ำเย็นมาก
แต่บรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้ PM 2.5 เพียงแค่ 5.5 เท่านั้น
ดีเลยอ่ะ
เป็นสีเหลืองอ่อนๆใกล้จะสีเขียวแล้ว
ทำไม
เลยขอที่อยากถอดแมสครับ
ใช่ใช่ นี่ทุกคนมันก็ ติดพุงมันก็จะใส่ยากนิดนึงแล้วก็เหมือนเท้าแล้วมันบวมขึ้นมาหน่อยนึงไง
เท้ามันเดินทางไง
ไม่ใช่จากที่เราท้องด้วยอ่ะมันก็แบบว่าจะตึงหน่อยนึงอะไรอย่างงี้
ได้ไหมครับ
เราก็จะใส่ได้ไม่สุดอย่างที่บอกอะเนาะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ใส่ลงว่ายจริงๆเพราะว่าพี่ก็คือไม่อยากจะใช้กล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันทีมันเกร็งหน้าท้องไง เพราะว่าเดี๋ยวรกเกาะต่ำเดี๋ยวเลือดก็จะออก
อ๋อถ้าอย่างนั้นไม่ลงไหมน้ำมันเย็นมาก
ถ้าลงเป็นหางแช่แช่
อ๋อแช่แช่ แช่แช่
แช่แช่ อ่ะ
ลื่นฮะอย่าลงเลยเด็กๆอ่ะเขาไม่ลื่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าของพวกเราเนี่ยพิเศษนิดนึง
เรากลัวคือถ้าเป็นเด็กอ่ะเขาเล่นอะชิลเลยนะแต่ถ้าเป็นเรานี่คือเรามีภาวะเขาเรียกอะไร precaution
เนี่ยเขาต้องนอนอย่างนี้ของแท้ต้องนอนอย่างนี้ทุกคน แม่กิ้งวะ
โอ๊ยน้ำเย็นมาก ลูกยังไม่ดีแล้วค่ะ
โหเย็นว่ะ ทำไมเย็นวะวันนี้ก็ร้อนนะ
โอ๊ยน้ำเย็นมากโอ๊ยพอแล้วไม่เอา กลัวเป็นตะคริวแล้วเดี๋ยวแบบว่านี่ไง
คิวแล้วเดี๋ยวลากขึ้นมายาก
เฮ้ยอย่างนี้โอ๊ย
ครับ
โอ๊ยเย็นพุง
เย็นพุง นี่นะครับน้องๆครับเคยเห็นข้าวสารเสกไหมครับ
ยา พอแล้วนะ น้ำไม่เอาพอแล้ว
เบียร์ฉันจะ
ไม่ ยา
พี่ว่าเราต้องมีความเป็นพ่อได้แล้วนะครับตอนนี้
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ถ้างั้นระหว่างตรงนี้ให้พี่เฟิร์นเขาปรับอุณหภูมินิดนึงเขาจะลงไม่ลงเดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวรอดูพี่ผ่านม่านประเพณีนี้ก่อน เท่ป่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกที โอ้ย แข็งแกร่งว่ะ โคตรหนาวว่ะ เฮ้ยลื่น ไม่ต่างอะไรกับฝักบัวเลย เนี่ยเหมือนอาบน้ำเลยเฮ้ยแต่เป็นสระน้ำเกลือนะครับทุกคน
อ๋อถ้าสระน้ำเกลือดีมากเลยนะ
ก็ ถือว่า เราก็มาทำงานด้วยนะครับแล้วก็มาพักผ่อนด้วย
ใช่
ก็ที่นี่นะครับจริงๆมีสระผู้ใหญ่ด้วยแต่ว่าพี่เฟิร์นคงลงลำบาก
ลงไม่ได้
ขอยืมสระน้องๆเด็กๆลงหน่อยละกันเพราะว่าเดี๋ยวอันตราย
แล้วก็ขออภัยด้วยที่แบบว่าคนแบบเฮ้ยพี่เฟิร์นทำไมไม่ลงว่ายจริงอะไรอย่างเงี้ย
จริงไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าคุณหมอไม่ให้พี่ออกกำลังกายเลยและโดยเฉพาะว่ายน้ำเนี่ยมันใช้กล้ามเนื้อช่วงเชิงกรานรกเกาะต่ำที่พี่เป็นอ่ะคือรกมันปิดอยู่ตรงปากมดลูกเลยทุกคน
เป็นจุดสุดท้ายล่างสุดเลยที่เขาเรียกว่าอันตรายที่สุด
ใช่ซึ่งใครที่แบบว่าเคยย้อนดูไหมที่แบบว่าคลิปที่พี่บอกว่าเลือดออกไปแล้วอะไรเงี้ยเขาได้คำตอบมาว่าทำไมที่ผ่านมาเราเลือดออกไป2 ครั้งทุกคนเพราะว่ารกเราอยู่ตำแหน่งที่มันอันตรายมากที่แบบเสี่ยงกับการเลือดออกสุดๆเลยอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงก็คือเรื่องของการกระทบกระเทือน
ใช่เดินเยอะ
เดินเยอะเดินทางไกลไม่ได้ตอนแรกมีแผนว่าจะไปต่างประเทศก็หยุดก่อน
ถือของหนักไม่ได้แล้วก็แบบว่าอย่างว่ายน้ำเนี่ยคือไม่ได้เลย 100% อะไรอย่างเงี้ย
ใครที่เข้าใจว่าขนาดปลาท้องยังว่ายน้ำได้เลยไม่ใช่ปลาผู้คนครับ
แล้วถ้านางเงือกรกเกาะต่ำทำไงอ่ะ
เรื่องของมัน แต่พี่จะดูแลลูกพี่อย่างดี
ไอ้มือเย็น จับ
อะไรวะ
มือเย็นมาก
แสดงว่ามันยังไม่ออกไป
ไปออกมาแล้วออกแล้วออกแล้ว
bye bye แล้วดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมอื่นๆแล้วนะครับก็ฝากติดตามคลิป108Lifeคลิปอื่นๆด้วยฝากติดตามลูกคนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามพี่เฟิร์นด้วยนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากจะซื้อนะครับหางนางเงือกสวยๆอย่างนี้นะฮะคือเราสั่งมาจากต่างประเทศนะครับลองไปหาซื้อดูกัน
ใช่เราไม่บอกด้วยว่าซื้อที่
เอ้ยแต่มันสวยจริงๆ
มันสวยมันสวย
อันนี้เราตอนเราไปอเมริกาเราสั่งที่นั่นเลย
ใช่ใช่ก็ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะทุกคนอันเนี้ย
ไม่ได้ขิงนะมันแพงจริง
มันแพงอยู่
ถ้าไม่ได้ไหว้หางนางเงือกไม่ซื้อหรอก
ไม่ต้องซื้อถ้างั้นเราก็ไปกันเลยทุกคน
บ๊ายบาย
อยากให้พวกเราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะ
บ๊ายบาย